สวัสดีค่ะ วันนี้โบบาจะมาสาธิตการทำ Effect หน้าผีแบบง่ายๆค่ะ เริ่มด้วยรองพื้นเลย โบบาจะใช้รองพื้นตัวเนี้ยกลบคิ้วนะคะ ไม่ให้เห็นเส้นดำๆ แต่ก็มาพบว่ามันทำไม่ได้อะแล้วลองไป search ในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าถ้าใช้มันแบบเนี้ยมันไม่ได้ค่ะ มันจะต้องใช้กาวยูฮูก่อนด้วย เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะ เดี๋ยวจะทำ ก็เลยมาคิดได้ว่างั้นเดี๋ยวทำตาโบแทนละกัน ก็เลยเอารองพื้นนะคะทาแค่บริเวณทางด้านขวาเท่านั้น แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำทำตาโบแทน ซึ่งการทำตาโบครั้งนี้นะคะ ก็จะต้องทำให้มันดำทั้งบนและล่างตะลูกกระตาเลย จริงๆแล้วถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยจะไม่ทำหัวกับหางแหลมนะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบแฟชั่นไปสนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เพิ่มความเข้มนะคะด้วยอายไลเนอร์ค่ะ เพราะว่าอายแชโดว์เนี่ยยังเข้มไม่พอ มันยังโบไม่สะใจ เออ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สำลีมาทำ Effect อันยิ่งใหญ่ของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มน้ำก่อน แล้วก็บิดให้มันหมาดๆ ใช้กาวลาเท็กซ์ทาเข้าไปค่ะ ทาที่สำลีนะคะ ก่อนที่จะมาโปะลงที่หน้าเรา ใช่ค่ะ กาวลาเท็กซ์นี่แหละค่ะ พอดีว่าไปดูมาในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาบอกว่าต้องใช้ ก็เลยลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ดึงผิวของสำลีให้มันยุ่ยๆนะคะ เหมือนแบบเนื้อเละๆ แหวกๆ ฉีกๆ เละๆอะค่ะ อ่ะ แต่นิดนึงนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เช่นเดียวกัน จะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่าหลังจากทำเสร็จอะค่ะ หน้ารู้สึก มันคิดเองเปล่าไม่รู้นะ แต่หน้ามันเหี่ยวไปเลยอะ เพราะเหมือนกับว่ากาวอะ มันดึงให้ผิวหน้ามันคล้อยลงอะค่ะ อันนี้ไม่แนะนำละกัน แต่ถ้าใครจำเป็นจะต้องไปปาร์ตี้จริงๆก็อ่ะแป๊บเดียวนะ รีบล้างออก หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้รองพื้นเนี่ยกดเข้าไปที่สำลีเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกลายเป็นผิวหนังเรา ก็เลยต้องเอารองพื้นเพราะสีมันจะคล้ายสีผิว อ๋อ แล้วขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องกาวลาเท็กซ์พูดง่ายๆว่าลองเปลี่ยนมาเป็นกาวยูฮูดูค่ะ เผื่อว่าจะลดปัญหาเรื่องการดึงให้ผิวหน้าหย่อนคล้อยนะคะ จากนั้นเราเพิ่มสีแดงสีเลือดเราค่ะ ด้วยลิปสีแดง เออ โบกเข้าไปค่ะ ทาทาทาแต้มแต้มแต้ม มันจะเหมือนจริงเหมือนจังก็ตรงขั้นตอนนี้แหละค่ะ เราต้องทาให้ละเอียดและใจเย็นที่สุด อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสนใจสีแดงของอีกฝั่งหนึ่งของหน้าเนาะ เอาตัวแผลนี้ก่อนนะคะ เราเพิ่มความให้มันเหมือนจริงด้วยการใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบพู่กันเนี่ย ป้ายป้ายป้ายเข้าไปเหมือนแผลมันช้ำอะ ช้ำสีแบบเลือดสีดำอะ เออ อย่างนั้นแหละ ทาทาทาเข้าไป ใครที่มีความสามารถทางด้านศิลปะเนี่ยก็อาจจะได้เปรียบสักนิดนึงนะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็คือโบบาไม่ค่อยมีศิลปะในชีวิตสักเท่าไหร่ ก็เลยได้ตามที่เห็นนั่นเลย จากนั้นนะคะเราก็มาแก้งานด้านอีกด้านหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นสีแดงด้วยการจะทำให้เป็นแผลเหมือนๆกับด้านที่ทำแล้วนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้โบบาพลาดไปอย่างหนึ่ง รู้เปล่าพลาดอะไร ใช่ค่ะ ลืมลงรองพื้น เพราะจริงๆแล้วมันต้องปูให้มันเป็นสีคล้ายๆสีเนื้อแล้วก่อน แม่เสียใจมากๆเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะทำนะคะ ก็อย่าพลาดในจุดนี้แล้วกันค่ะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ อ่ะ เซ็ตผมหน่อยเลยกัน ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ